เดี๋ยวต้นยับกอมาคว้ามือน้อยๆ ทีนี้นะครับเหลือลงมาล้าง กดเครื่องหมายถูก ลงมาหนึ่งสองบรรทัดที่สามนะครับกดเครื่องหมายถูก เหลือลงมาหลังสุดหลังสุดๆเลย ทีเลย หลังเนี่ยหลังลงมาหลังทีเลยครับ กดเครื่องหมายถูกแล้ว ได้แล้วครับ กดกากบาท
กระบะ
ทีนี้ขีดปิดไอ้นี้มานี่เดี๋ยวมันง่วยๆอย่างนี้ครับข้างๆโจ
ขวาปุ๊บ
โอเคได้แล้วครับ
ปะมาเลยที่อะไรเลย
อันนี้มาตกปลากันนะนี่
มา
ไม่มาลงเล่และนี่วิ่งเรือออกมาลงเล่
เครื่องมันไม่ยันสี่หมื่น
อ๋อครับครับ
ได้เลยลูกนั่นนี่
มาก่อนมาก่อนอะไรเลย
มาเล่มาเล่
เออเออมาเลขก่อนมาเลขก่อนมาเลขก่อน
นั่นได้เลย อันนี้ที่นี้เห็นเลยกอง
เดี๋ยวต้นเอากองเข้าไปเลยข้อคว้าน้อยๆเนาะเดี๋ยวยับกองไปเลยคว้าแค่เทปเนาะจะมึงกดเนาะเดี๋ยวคว้ามือเติ้นคว้ามือเติ้น
เนี่ย
ที่นี่เอาโทรศัพท์เข้าไปเขเทปสีขาวเดี๋ยวผมกี่เลี้ยววะติ๊กได้อยู่นะแป๊บนึงนะ ตัว เนี่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเลยก่อนเนาะเดี๋ยวเน็ตเขาเกมไม่ใครเรียกผมเลยไม่เห็น ได้โอเคครับกดเครื่องไม้กาบาทลบได้เลยชื่ออนาดินมันขึ้นแล้วกดกาบาทีเลยไอ้นี้ระยะเป็นออโต้แล้วกดกาบาทีเลยครับผม ได้ครับ หน้าดินเต็มเลยทีนี้ไฟแบตเตอรี่ก็เต็มโอเคครับ
อ่า
เจ๋แล้วแม่เรา
โอเคครับ
ซึ่งอันนี้ปรับดินใส่สูงเลยนะ
เพราะว่าโหมด auto มันจะดึงหน้าดินมันหน้าแต่ถ้าว่าเต้นปรับมือเราก็สามารถเลือกได้เต้นกดเครื่องไม้โทรได้เลยข้างบนครับ ข้างบนเนาะเหลือ เดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันมีคำว่าระยะไหมผมเลยไม่เห็นเนาะมันมีคำว่าระยะไหม
ระยะไม่มี
ไม่มีเต้นกดกาบาทหนึ่งคนก่อนครับกดกาบาทหนึ่งคนเหลือนขึ้นบนหนึ่งครั้ง กดเครื่องไม้ถูก
เห็น
ครับเนี่ยมันจะมีระยะเต้นเหลือนลงมาหลังหนึ่งคน
<laughs> ทำอะไรอะวะ
หนังนี่
ลงมาหลังหนึ่งคนครับผม
ระยะ
กดเครื่องไม้ถูกครับทีนี้เต้นติ๊ก auto ออกเนาะตัวนี้ auto ขาวอยู่ไหม auto ไม่มีใช่ไหมไม่มีกดกาบาทลบได้เลยครับ
ไม่ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันเตือนเนาะมันเลยดึงหน้าดินหน้าไม่ผือครับเอากดกาบาทครับ
อ่าอ่า
ถึงไอ้นี้ไอ้โหมดผับเคลื่อนไหวเนี้ยอยู่ที่ว่าเราชอบไม่ชอบเนาะถ้าไม่ชอบเราก็ปิดได้ทีนี้หัวซาวเดอร์ของตัวนั้นตอนนี้อยู่นอกเรืออยู่ในเรือ
นกเรือนกเรือ
ครับไอ้นี้มันโชว์ทีนี้ต้นกดเมนูเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ต้นก็สามารถเล่นเองได้เลยกดเมนูหนึ่งครั้ง ทีนี้ต้นลดความเร่งของมันได้เนาะเหลือลงมาบรรทัดที่สาม ลงมาทีเลยกดเครื่องไม้ถูก ต้นลดความเร่งลงมาเรื่อยๆลงมาให้ถึงเส้นกลางเพราะว่าน้ำมันเตือนเราเร่งไม่ได้ลงมาเรื่อยๆครับ ลงมาเรื่อยๆลงมาเลยลงมาเลยครับให้ถึงขีดกลางเลยเพราะมันจะมีขีดกลางบังคับอยู่ ได้มาเร่งมาเร่งขึ้นลบไปอีกเลยครับขึ้นลบไปอีกให้หน้าดินมันเข้มเลย กดขึ้นเนาะกดขึ้น ครับให้มันแดงได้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 ครับกดกาบาทลบได้เลย ทีนี้มาเลยแค่ระยะแล้วปรับระยะขึ้นมาเลยครับคำว่าระยะบรรทัดที่สองก็คือไม่ถูกตอนนี้ให้ท่านเหลือกสัก10 เมตร15 เมตรก็ได้ เพราะว่าถ้าเราเหลือกไม่พอดีมันจะดันภาพขึ้นบนเร่ง นี่หัวซาวเดอร์อยู่เขตเพศเราอยู่ไหนครับนี่
อยู่ใต้เพนใต้เพน
เพราะว่าเบอร์เดียวนาดินมังเข้มมังอ่อนมังตัวโนเล่เขหัวซาวเดอร์นี่คือยึดไว้ได้ไหมเลยครับ
ยึดได้ไม้เพนนั่นแน่
อ๋อเพราะว่าภาพซาวเดอร์มันเปลกเบอร์เดียวสีแดงเข้มนี่รู้มาสีอ่อนหลาวไม่ผือกดกาบาทีนึงครับ ลงมาเขตเขาว่าสีเดี๋ยวลงไหนก็ลงมาบรรทัดที่สองทีเลยได้ก็คือไม่ถูก ต้นเร่งขึ้นไปเลยครับ
เป็นไปเลย
เร่งให้แดงเลยครับแต่ไอ้นี้ผมถือว่าเป๊กนะเดี๋ยวถ้าว่าต้นลบบานตรงเลยว่าซาวเดอร์ท้ายโรมเลยเนาะเพราะว่าปกติน้ำเติ้นแค่นี้ไม่ต้องเร่งมาก กดกาบาดได้เลยครับ แล้วก็มาลดระยะความลึกสักนิดเนาะเพราะผมหมักเร่งเข้าที่ระยะความลึกเกิดไม่ถูกเหลือให้ลงอันลึกขึ้นบนทีเลยเผื่อได้หน้าดินลงมาหลังเลย ได้ครับคือหน้าดินนั้นเราจะได้เล่รายละเอียดมันด้วยครับผมกดเครื่องไม้กาบาดลบได้เลย
บ้าง
ทีนี้ต้นมุนลกบิดก็ได้ซูมไม่ซูมได้หมดครับผม อันนี้ซูมมากเร่งมุนลบเลยครับมุนลบได้เลยเดี๋ยวซูมมากเกินนะครับมุนสุดได้แล้วทีนี้เดี๋ยวต้นต้องเล่พวกปักเศร้าเนาะว่าซอกบอกไปเนาะปกติถ้าว่าน้ำเตินแบบนี้เนาะ หน้าดินนะครับไม่ต้องเร่งเลยอันนี้เชื่อพวกเชื่อลูกปลาครับ
เนี่ยอะไร ปลาใช่ไหม
ลูกปลาแต่ว่าต้นอย่าลืมเนาะต้นต้องเล่ปักซาวเดอร์ซอกบอกไม้เพราะว่าน้ำเป็ดเม็ดนั้นจริงๆแล้วไม่ต้องเร่งเลยครับหน้าดินมันจะแดงแดงเข้มเบอร์เหมือนเบอร์เดียวเลยไหมมันจะแดงเข้มเลยไอ้นี้ผมสงสัยเรื่องปักหรือว่ามีอะไรแบบติดเกี่ยวกับซาวเดอร์ภาพหน้าดินเลยอ่อนครับ
ก็ติดได้เท่ากันมั้ย เท่าได้ ใครขึ้นชวนเลยไม่ได้โทษ เท่าได้
ปะมันดิ
โอ้ไปกันไล่คนนุกกันวันนี้ไปไล่คนนะ เออได้ยินไล่คนนี้
ไปลองแค่หน้าท้าไม่รู้เรื่องไงไม่มีสัญญาแต่สัก
ใช่ใช่ใช่ลงมาเรียกว่าบังมาเรื่อยดีว่าครับมันได้แบบว่าแต่ว่าต้นอย่าลืมเลยเนาะว่าปักซาวเดอร์ซอกปอกไม้เลยหัวซาวไม่ได้ติดนะเพราะว่าหน้าดินซีมันอ่อนอ่อนอ่อนไปครับปกติมันต้องเข้มว่านี่
ใช่
นะเดี๋ยวต้นคอยถ่ายรูปครับ
ของผม ของผมเก็บต้องหาสู้นั้นสี่เข้มเนอะทองดินเนอะ
ใช่ใช่อันนี้ที่ว่าเปลครับหน้าดินมันต้อง หน้าดินมันต้องเข้มว่านี่พอน้ำเตินคือ SIMRAD นะครับน้ำแค่นี้ไม่ต้องเร่งเลยดีไม่ดีต้องลดแล้วแต่วันนี้หน้าดินอ่อนอ่อนมากสงสัยเหลืองห้องปักอะไรหัวซาวเดอร์ครับว่าขึ้นแบบนี้พอซาวเดอร์ถ้าว่าหัวมันผิดปกติมันจะโชว์บนจอทำให้เรารู้เลยว่ามันผิดปกติครับ
อ๋อ ไอ้วัวตัวไหนไอ้บ้างวัวตัวเสียบถ่ายเขืองเรือตรงนี้
ตึ้นลองเลยแค่ปักมันนะเนาะมันจะเป็นปักใหญ่ไหมอะไรกันเลยเดี๋ยวพอเรือตึ้นเข้าหน่อยเดี๋ยวตึ้นท้ายโอเคเทตึ้นจิตว่าซะเริ่มเลยทีเล็กก็ได้เพราะว่าผมว่ามันแปลกพอปกติน้ำเติมเราไม่ต้องเร่งเลย
ปักตัวนี้ไหมบ้าง
ปักอันใหญ่ครับอันใหญ่
อ่า
เดี๋ยวตึ้นลองเล่ไหลจุดนี้เนาะเลยท้ายโอเคว่าหัวซ่าตึ้นจิตอยู่พื้นเนาะพอหน้าดินมันไม่เข้มต้องเข้มว่านี้โดยปกติครับ พอตอนนี้มันเร่งว่า FF 250เนาะแต่หน้าดินสีด
ครับ
ครับผม
วัวเสานี้ต้องให้น้ำแห้งนู่นเลยบ้างขนาดนี้
ได้เดี๋ยวน้ำเพชรตึ้นท้ายรูปผมเลยเนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่านี้มันใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้แต่ว่าบอกเลยว่าไม่ปกติเนาะเพราะว่าน้ำเตินอันนี้คือไม่ต้องเร่งเลย SIMRAD นะพอกำลังเขือมันมาครับ
ไอ้นี่เล่เล่ได้เลยเชื่อนู้ว่าเป็นเชื่อได้คือเล่ได้เลยใช่ไหม
เละได้แต่ว่าแบบนี้ถือว่าไม่ ปักซอกบอก
ครับเป็นอยู่เซ่รู
ใช่คือเมื่ออะไรไปเขือบมันใช่ไหมพอซอกบอกปั๊บสัญญาณที่ออกไปเต็มพอเจอที่ซอกบอกไฟสัญญาณมันเดินไม่ได้ไม่เต็มภาพเลยไม่ชัดเดี๋ยวผมส่งให้นะว่าแบบไหนยี่ห้อไรเนาะปอง100 บาทได้ครับผม
ครับครับครับโอเคเป็นปลั๊ก
ได้เดี๋ยวผมส่งรูปไปให้ครับ
ตัวปลั๊กแน่นอน
100%เลยขึ้นคีเคี้ยวเลย ไอ้นี้
นะขึ้นขี้เกียจ
ไอ้นี้อาจจะว่าโทษน้ำเค็มน้อยๆเดี๋ยวเละมันเพราะว่าด้านในมันเป็นถอกเรื่อง
ครับ
ได้เดี๋ยวซื้อสเปรย์นี้เดี๋ยวให้เลยครับ
ครับครับครับโอเค
ได้เดี๋ยวผมส่งไปให้นะ
ครับ